คุณว่าไอ้เกมเดิมพันชีวิตแลกเงินจำนวนมหาศาลแบบใน Squid Game ยังไม่ออกมาจาก Squid Game มันทำได้จริงๆไหม ถ้ามีคนอยากจะทำอ่ะ มันจะต้องใช้เงินขนาดไหน แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้แบบถูกกฎหมายในสักที่ใดที่หนึ่งบนดาวเคราะห์โลกใบนี้ เธอ คลิปนี้มันดูเหมือนจะไร้สาระ แต่เชื่อเถอะว่ามันมีสาระ และเราจริงจังกับเรื่องเล่นมากกว่าเรื่องงานเสมอ สนับสนุนคลิปสายเนิร์ดไร้สาระกันได้ที่ คิว อาร์ Code นี้กันเลยนะคะ และ Sai จะมาเทียบให้ดูค่ะในคลิปนี้กันว่าเงินกฎหมายอำนาจอะไรใหญ่ที่สุดกด Subscribe ให้ด้วยนะ ก่อนอื่นเราจะไปดูกันก่อนเลยว่า ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่น่าจะเป็นคนที่สามารถจัดเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นใคร ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นพวก วี ไอ พี ใช่ไหมที่เป็นหน้ากากสัตว์แบบระยิบระยับพวกเนี้ย นั่นแหละที่เป็นพวกจัด Squid Game ขึ้นมา เราจะไป search กันดูเลยค่ะว่าไอ้หน้ากากสัตว์แบบนี้มันเป็น inspiration มาจากไหน นี่คือธีมของ Rothschild Family Party นะคะที่เคยจัดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งในปาร์ตี้แห่งนี้ค่ะ เป็นปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยแบบคนที่ได้รับเชิญมาแบบ Secret นะคะ การ์ดเชิญก็จะถูกส่งไปขนาดการ์ดเชิญนะที่เขียนอยู่บนแบบลายก้อนเมฆสีฟ้าที่ดูแบบปกติมากๆ เออ ก็ยังมีการสลับอักษรที่จะต้องเอามาส่องในกระจกถึงจะอ่านออกนะ ส่วนในงานปาร์ตี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วในงานปาร์ตี้เขาทำอะไรกัน แต่ก็จะมีแบบสัญลักษณ์อะไรที่มัน dark dark อยู่อย่างเช่นตุ๊กตาเด็กที่แขนขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตัวนี้ เราไปหากันต่อค่ะ พื้น พื้นใน Squid Game ที่มันเป็นลายตารางหมากรุก Mosaic Floor ค่ะ ซึ่ง Masonic เนี่ยนะคะ มันเป็นหนึ่งในองค์กรย่อยของ Freemason Freemason เนี่ยเขาเรียกว่า Secret Society ค่ะ เป็นองค์กรลับที่เขาว่ากันว่านะคะ เป็นองค์กรที่เอาไว้ควบคุมการเงิน การเมือง ควบคุมโลกใบนี้ได้เลย แม้กระทั่ง อิลูมินาติ องค์กรลับที่โด่งดัง ก็ว่ากันว่าเป็นแค่สาขาหนึ่งของ Freemason เท่านั้นเองนะคะ แต่ใดๆแล้วก็ตาม Freemason เนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับนะคะ เป็นองค์กรที่ทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่จริงในโลกใบนี้ แต่ Freemason เป็นองค์กรที่มีความลับ แล้วก็มีคนใหญ่คนโตระดับโลกเป็นสมาชิกอยู่ในนั้นกันหลายคน ซึ่งมันอาจจะหมายความว่า Squid Game เนี่ย ก็น่าจะมาจากทฤษฎีสมคบคิด ภาพบันไดวน มันก็มาจาก Escher Stair อันนี้นะคะน่าจะเป็นแค่สัญลักษณ์ค่ะ คือมันเป็นบันไดที่เป็นสัญลักษณ์ของทฤษฎีสัมพัทธภาพนะคะ เป็นทฤษฎีที่บันไดมันจะเชื่อมโยงต่อกันได้ จะหัวจะท้ายจะซ้ายจะขวา แต่ไม่มีจริงในโลกใบนี้ ต่อกันที่พล็อตเรื่องกับ costume ค่ะ อันนี้มันจะ dark ขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ เราก็ลอง search ดูคำว่า Brothers Home ค่ะ Brothers Home เนี่ยมันเป็นแคมปัสสวัสดิการในประเทศเกาหลีใต้นะคะ อยู่ที่เมืองปูซานระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ ซึ่งแคมปัส Brother House เนี่ยนะคะ เป็นแหล่งที่รวมคนไร้บ้านเด็กที่อาศัยอยู่ข้างถนน หรือว่าคนยากคนจนโดยเฉพาะคนที่ต่อต้านรัฐบาลในยุคนั้นค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่านะคะ Brothers Home เนี่ยเป็นหนึ่งในบ้านสวัสดิการที่มีการทำทารุณกรรมหนักที่สุดร้ายแรงที่สุดเลย และนี่ก็คือภาพวาดการทารุณกรรมที่เกิดขึ้นใน Brothers Home ค่ะ สิ่งนี้รายงานอยู่ใน บี บี ซี นะคะ ซึ่งมีการสืบค้นคดีเกิดขึ้นค่ะเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และพบว่ามีเหยื่อที่เสียชีวิตอยู่ใน Brothers Home ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ซึ่งร่างของทุกคนนั้นก็ถูกเผาทำลายไปแบบลับๆ แล้วมันก็คล้ายกันมากๆเลยใช่ไหมคะ ทั้งคอสตูม ชุด วิธีการเลือกคนเข้ามาก็คือเอาคนที่แทบจะไม่มีต้นทุนอะไรเลยในสังคมเข้ามา แล้วก็วิธีการทารุณกรรมทำลายร่างโดยการเผาแบบลับๆ ส่วนสถานที่ตั้งเกาะปริศนาแบบของใน Squid Game นั้นก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะคะว่าอยู่ที่ไหนก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีความเป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นเกาะที่อยู่ประเทศเกาหลีเหนือค่ะ ถ้าอย่างนั้นสมมติฐานก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะเป็นคนจัดเกมนี้ก็จะต้องเป็นคนที่มีเงินมากมายมหาศาลยกตัวอย่างแรงบันดาลใจจากตระกูลรอธชาลด์แล้วการที่จะเป็นไปได้นั้นก็จะต้องเป็นคนที่รักกีฬาเลือดสาดที่มันแปลกๆแล้วคนที่จะมีอำนาจอะไรแบบประมาณนั้นก็น่าจะเป็นคนที่มาจากองค์กรลับอะไรสักอย่าง ส่วนคนที่จะถูก recruit เข้ามาเล่นเกมนั้นก็จะต้องเป็นคนที่แทบจะไม่มีต้นทุนอะไรเลยในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีการเงินแบบติดลบหนักมากๆ ออกแนวบุคคลจนตรอกนั่นเองล่ะค่ะ แต่คำถามต่อไปนี้นะคะก็คือว่าแล้วมันมีโอกาสไหมที่เกมนี้จะถูกจัดขึ้นแบบถูกกฎหมาย เพราะถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องเซ็นสัญญา การเซ็นสัญญาเนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นคนหนึ่งยินยอมที่จะมอบชีวิตให้อีกคนหนึ่งได้หรือเปล่า คำถามก็คือถ้าเงินพร้อม คนเล่นพร้อม สัญญาพร้อม เกมนี้ถูกกฎหมายได้ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาไขปัญหากันเรื่องกฎหมายกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือคำถามว่าคุณสามารถที่จะเซ็นเอกสารเพื่อที่จะมอบชีวิตไปเล่นเกมเดิมพันชีวิตเพื่อแลกเงินให้ใครได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ ในหลักการพื้นฐานก็คือคุณไม่สามารถอนุมัติสัญญาที่ผิดกฎหมายได้ตามกฎหมายค่ะ ว่ากันง่ายๆก็คือมันไม่มีสัญญาไหนในโลกนะคะ ที่จะอนุมัติให้คุณเซ็นสัญญาเพื่อให้คุณกระทำการผิดกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้ใครมาเอาชีวิตคุณโดยการเซ็นสัญญาได้นะคะ ถ้างั้นมีคำถามอีกข้อนึงนะคะ อันนี้เป็นข้อสองแต่ว่ามันจะย่อยลงมาหน่อยก็คือคำถามว่าแล้วคนที่ร่วมเล่นเกมอ่ะถูกหรือผิด เรามาเริ่มกันจากเกม Russian Roulette กันก่อนเลยนะคะ ที่เห็นซองกีฮุนเล่นกับกงยูตอนตอนแรกของ Squid Game นะคะ ที่มันเป็นเกมแบบมีปืนอะ แล้วก็ใส่ลูกกระสุนเข้าไป แล้วก็หมุน แล้วก็ใช้ปืนอะสลับกันยิง disclaim ก่อนว่าห้ามทำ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 ตาม โอเคป่ะ แต่ว่าในเกมเนี้ย มันก็สลับกันยิงไปเรื่อยๆ ระหว่างซองกีฮุนกับกงยู แล้วมันก็สลับกันยิงไปยิงมาจนกระทั่งสุดท้ายอ่ะกลายเป็นกงยูที่เป็นคนยิงตัวเองจนเสียชีวิตคำถามก็คือ ผู้ร่วมเล่นผิดไหมคำตอบคือผิดนะคะ คนที่ร่วมเล่นถือว่ามีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิตของอีกคนนึง เพราะฉะนั้นก็จะโดนคดีฆาตกรรมไปด้วยค่ะคำถามต่อมาเลยก็คือ ถ้างั้นผู้ร่วมเล่นใน Squid Game ผิดหรือไม่ผิด งานนี้เรายังไม่ถามถึงผู้จัดนะคะ เพราะผู้จัดเนี่ยมันมีแนวโน้มมากๆเลยค่ะว่ามันจะผิด แต่ว่ามันอาจจะมีช่องว่างทำให้มันไม่ผิดก็ได้นะ แต่สำหรับผู้เล่นนะคะ ถ้าเป็นการโดนหลอกเข้ามาแบบไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลย โดนหลอกเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่จะต้องแบบเอาชีวิตเข้าแลกแล้วก็ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ไม่มีความผิด แต่ถ้าย้อนกลับไปใน Squid Game ซีซั่นหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าผู้เล่นเนี่ยพอเข้ามาเล่นเออโอเค ทุกคนโดนหลอก แล้วพอเล่นเกมที่หนึ่งจบทุกคนก็โหวตว่าจบจบจบไม่เล่นทุกคนออกจากเกมไปหมดเลย แต่ก็ไปประสบปัญหาการงงการเงินอะไรกดดันจากข้างนอกนะคะ แล้วก็เลือกที่จะยอมกลับเข้ามาในเกมอีกรอบนึง โดยที่รู้อยู่แล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อที่จะแลกกับเงินจำนวนมหาศาลทุกคนก็ยินยอม เพราะฉะนั้นในส่วนของ part ที่สองในซีซั่นหนึ่งนะนะคะ คนที่ยินยอมกลับมาทั้งหมดมีความผิดหมดเลยค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่จะต้องแลกด้วยชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปที่ซีซั่นหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าผู้เล่นทั้งหมดนั้นใน อี พี หนึ่ง และสอง Innocent ค่ะ ไม่มีความผิดแต่ใน อี พี สาม ไปจนจบนะคะ ทุกคนผิดหมดโดยเฉพาะคุณกีฮุนนะคะ คนที่รอดมาได้เป็นคนสุดท้ายและได้รับเงินไปทั้งหมด สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านวอน ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะล้มเกมนี้แล้วไปแจ้งความเอาจริงๆนะคะ เงินทั้งหมด สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านวอนนั้นจะต้องถูกยึดก่อนเลยค่ะ แล้วคุณกีฮุนเนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรม ซึ่งก็เป็นไปได้มากๆว่ากีฮุนจะต้องติดคุกหัวโตไปด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่ามันมีช่องว่างอะไรในโลกใบนี้หรือเปล่าที่ทำให้ไอ้เกมเนี่ยมันสามารถจัดขึ้นมาแบบถูกกฎหมายได้จริงๆ เราจะเริ่มต้นจากไปหา เกาะส่วนตัวค่ะ เราจะไปลองดูกันว่าถ้าจะจัดเกมนี้บนเกาะส่วนตัวนั้นมันจะสามารถทำแบบไม่อยู่ภายใต้กฎหมายของใครเลยได้หรือเปล่าคำถามแรกที่เราจะต้องถามคุณกลับไปก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะไปจัดเกมนี้บนเกาะส่วนตัวก็คือ คุณแน่ใจนะว่าจะหาเกาะส่วนตัวที่ไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของประเทศไหนในโลกได้เจอ เพราะถ้าเกิดว่ามันยังเป็นเกาะที่อยู่ภายใต้อาณาเขตของประเทศใดประเทศหนึ่งก็ตาม มันก็ยังต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นอยู่ดี เพราะลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าอย่างเช่นว่าคุณบอกว่าคุณจะจัดในเกาะส่วนตัวใช่ไหม บ้านที่อยู่ทุกวันนี้เรียกว่าบ้านส่วนตัวไหม มันก็เรียกว่าบ้านส่วนตัว คุณไม่สามารถที่จะสังหารใครในบ้านของคุณได้ เพราะคุณก็ยังอยู่ภายใต้กฎหมายของบ้านที่คุณตั้งอยู่ในประเทศนั้น เกาะส่วนตัวก็เหมือนกัน คุณก็ไม่สามารถจะสังหารชีวิตใครบนเกาะส่วนตัวของคุณได้อยู่ดี ก็ยังจะต้องทำตามกฎหมายของประเทศนั้นอยู่ดีค่ะ ถ้างั้นเราจะหนีออกไปจากเขตประเทศ จากเขตเกาะเลย น่านน้ำสากล ได้ไหม คำถามแรกก็ต้องบอกว่า คุณแน่ใจนะว่าคุณจะสามารถออกไปได้ไกลขนาดนั้น เพราะคำว่าน่านน้ำสากลนี่มันก็ไกลจากแผ่นดินมากอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศอ่ะเขาก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของแค่เฉพาะแผ่นดินไง เขาจะเป็นเจ้าของแบบอาณาเขตน่านน้ำด้วย เรียกว่าน่านน้ำอาณาเขต ซึ่งตามอนุสัญญาสหประชาชาติ หนึ่งเก้าแปดสอง น่านน้ำอาณาเขตก็คือห่างออกไปจากชายฝั่งอีก สิบสอง ไมล์ทะเล นอกจากนี้ก็ยังมีน่านน้ำเศรษฐกิจด้วย ซึ่งน่านน้ำเศรษฐกิจก็คือห่างออกไปจากชายฝั่ง สองร้อย ไมล์ทะเล หรือจะเรียกว่ากว่าจะไปถึงน่านน้ำสากลได้เนี่ยนะ คุณจะต้องออกห่างจากชายฝั่งไปทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรไกล แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า เฮ้ย ออกไปน่านน้ำสากลแล้วก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องทำตามกฎหมายประเทศนั้นๆแล้วสิ อยู่ มันยังมีกฎหมายสากลอีกค่ะ ก็สมมติว่าคุณจัดเกมนี้ขึ้นบนเรือละกัน เป็นเรือลำใหญ่ๆ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าต่อให้ออกไปอยู่ในน่านน้ำสากล มันก็ยังจะต้องมีกฎหมายสากลค่ะ ซึ่งปกติแล้วเรือที่แล่นอยู่ในน่านน้ำสากลนะคะ เขาก็ต้องไปลงทะเบียนจดทะเบียนกับประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้กฎหมายประเทศนั้นอยู่ดี โดยการปักธงของประเทศนั้นๆเอาไว้บนเรือค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าปักธงของอเมริกาก็อยู่ภายใต้กฎหมายอเมริกา ปักธงไทยอยู่ภายใต้กฎหมายไทย ปักธงเกาหลีใต้อยู่ภายใต้กฎหมายเกาหลีใต้ ถ้างั้นคงมีคนบอกว่างั้นไม่ต้องปักธง ถ้าเรือลำไหนไม่ปักธงมันก็จะยิ่งดูน่าสงสัยไปกันใหญ่เลยค่ะ แล้วเรือที่ดูน่าสงสัยมันก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่มันจะโดนเรือลำอื่นเนี่ยประชิดเพื่อเข้าตรวจสอบ เพราะว่าตามกฎหมายสากลค่ะ ถ้าเกิดว่าเรือลำไหนไม่ปักธงเนี่ย เรือลำอื่นที่แล่นผ่านมาสามารถประชิดแล้วก็เข้าตรวจสอบได้เลย หรือถ้าเกิดว่ามันมีเรือที่ไม่ปักธงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วมันไม่ได้โดนจับอยู่ที่กลางทะเล แล้วเขารู้ว่ากระทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยค่ะ พอเรือลำนี้ไปเทียบท่าก็จะโดนจับกุมณท่าของประเทศนั้นๆอยู่ดี แล้วถามว่าเออถ้างั้นไม่เทียบท่าจะลอยอยู่กลางทะเลไปแบบนั้นแหละ มันทำไม่ได้ เสบียงมันจะหมดค่ะ อุปกรณ์อะไรใดๆมันก็จะหมดไปค่ะ ยังไงมันก็จะต้องเทียบท่า ไม่ ฉันจะไม่เทียบท่า ฉันจะให้อีเรือลำเล็กที่เป็นลูกกระจอกเนี่ยเอาเสบียงมาส่ง ไอเรือลูกกระจอกนั่นแหละค่ะ มันก็จะโดนจับก่อนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะไปจัด Squid Game อยู่ในน่านน้ำสากลบนเรือเอาให้มันรอดพ้นจากทุกประเทศเลย มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีค่ะ ติดกฎหมายสากล อ่ะ ทีนี้คำถามต่อมา บนเกาะส่วนตัวก็ทำไม่ได้ บนน่านน้ำสากลก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีเงินเยอะมากๆแบบมากๆเลยอะสร้างประเทศใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลย เพื่อที่จะจัดเกมนี้โดยเฉพาะเลยได้ไหม อย่างแรกเลยนะคะ การเริ่มต้นทำประเทศอะไรขึ้นมาสักประเทศหนึ่งแล้วให้ได้รับการยอมรับว่านี่แหละคือรัฐอธิปไตย มันไม่ง่ายค่ะ กฎหมายมันยิบยับซับซ้อนทำแล้วมันยุ่งยากมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำสำเร็จด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครจริงจังที่จะสร้างประเทศใหม่ขึ้นมาจริงๆ เอาเป็นว่าหลักการกฎหมายอะไรใด ๆ ที่จะทำให้แผ่นดินใหม่แผ่นดินหนึ่งมันเกิดขึ้นมาเป็นรัฐอธิปไตยได้นั้น มันไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่ระบุชัดเจนว่าจะต้องทำตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้แล้วจะสามารถทำได้ มันยากเกินไปค่ะ และสมมุติว่านะสมมติมันมีมันมีมันมีคนที่ทำประเทศใหม่ขึ้นมาได้จริงๆแหละมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แล้วคุณบอกว่าคุณอยากจะสร้างประเทศใหม่ขึ้นมา แล้วก็สร้างกฎหมายใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลย อย่างนี้มันทำได้หรือเปล่า เช่น อยากทำเกมเล่นหมากเก็บที่ใครเก็บหมากเก็บแพ้แล้วโดนยิง มันทำไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นประเทศอะไรก็ตาม ต่อให้คุณออกกฎหมายแบบไหนมาก็ตาม มันก็ยังอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกฎหมายอาชญากรรม ที่ครอบคลุมเช่น การค้ามนุษย์ การทรมาน การล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบ้าพอที่จะสร้างประเทศใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะทำกฎหมายแล้วให้มันแบบ เฮ้ยทำเกมนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ค่ะ มันยังติดกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็นึกไม่ออกแล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงดี เอาเป็นว่าเออ หรือว่านี่คือแบบเออหมดหวังและเศรษฐีเงินเยอะจัดรักกีฬาสยดสยองจะไม่สามารถทำกีฬาอะไรบ้าๆบอๆแบบในเกม Squid Game ได้ เพราะว่าจะให้ไปจัดบนเกาะส่วนตัวก็ไม่ได้ จะไปน่านน้ำสากลก็ไม่ได้ อยากจะทำประเทศใหม่ขึ้นมาเอง เพื่อที่จะสร้างกฎหมายเองก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งถ้างั้นมันทำไม่ได้หรอ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยที่ติดอะที่ทำไม่ได้อะเพราะกฎหมายใช่ไหมคะร้องไห้ก่อนก็ได้นะ แต่ความจริงก็คือมันยังมีช่องโหว่อยู่อีกค่ะ จะเห็นแล้วว่าเกมนี้ถ้ามีเงินอย่างเดียว เยอะมหาศาล แต่มหาศาลไม่มากพอก็จัดไม่ได้นะคะ แต่ช่องโหว่ที่ว่าก็คือถ้ามีเงินมหาศาลมากพอที่เงินนี้แปลว่าอำนาจเหนือกฎหมายได้ นี่ไงช่องว่าง ซึ่งคนที่เขามีเงินมีอำนาจขนาดนั้นนะเขาไม่จำเป็นจะต้องไปหาสนามอะไรที่จะจัด Squid Game ให้เมื่อยแบบที่เราว่ากันมาทั้งคลิปนี้หรอกนะคะ เพราะว่าดาวเคราะห์โลกทั้งใบเนี่ยก็คือสนามของเขาแล้วค่ะ